เทศบาลตำบลคำบง ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ภาคกลางวัน ชมการโชว์ควายงามบ้านผือ และควายงามจังหวัดอุดรธานี การประกวดมันสำปะหลังยักษ์ การประกวดอ้อยงาม ภาคกลางคืน ขอเชิญร่วมงาน ตุ้มพาแลง เบิ่งแยงของดีคำบง และรำวงย้อนยุค ร่วมใจไทยคำบง หมอลำซิ่ง หมอลำเสียง ไส้กรอกใหญ่ สิบสี่ พฤศจิกายน ชมการประกวดนางนพมาศจำแลง คอนเสิร์ตหมอลำซิ่ง สุริยาพันแสน วงดนตรีสล็อตแบนด์อุดรธานี สิบห้า พฤศจิกายน ภาคเช้า ร่วมพิธีบวงสรวง และรำบวงสรวงศาลหลักบ้านตำบลคำบง และบูชาแม่น้ำ เพื่อความเป็นสิริมงคล ภาคค่ำ ชมการแสดงบนเวที การประกวดกระทงสวยงาม และคอนเสิร์ต สไตล์วาไรตี้ น้องเฟิร์ส ไหทองคำ และวงดนตรีสล็อตแบนด์อุดรธานี ภายในงานท่านจะได้ร่วมชิม ช็อป และใช้สินค้าอุปโภคบริโภคที่หลากหลาย เครื่องเล่นกลางแจ้ง เติมความสุขให้กับลูกหลาน ตลอด สาม วัน สาม คืน อย่าลืม พลาดไม่ได้ สิบสามถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ มาร่วมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง เพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมชิม ช็อป ใช้ และกิจกรรมที่หลากหลาย ที่เทศบาลตำบลคำบง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี